ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคน อ่านายใจพาพี่พาน้องไปเบิ่งวัดพัฒนาตัวอย่าง ว่ากำลังพัฒนาแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนายใจจะหันให้พี่น้องเบิ่งต้นไม้ใหญ่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องผมก็เพิ่งเคยกบเคยเห็น ต้นไม้ใหญ่ปานนี้พี่น้องเนาะ โอ้ย อันนี้ผมบ่รู้ว่าเป็นต้นยางเปล่าพี่น้องก็บ่รู้จักพี่น้องเนาะ แต่ว่าคล้ายๆคืออย่างต้นยางครับ เดี๋ยวนายใจว่าถ่ายรูปกับลูกแรดพี่น้องเนาะ ลูกแรดลูกแรดพี่น้องเนาะ ลูกแรดตัวใหญ่ครับ ว่าลูกไดโนเสาร์จักพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ ไปล่ะ นี่แล้วเขาก็มาพี่น้อง อ่าตัว ไอ้หนุ่มพลังแรดบ่ไดโนเสาร์พี่น้อง เออตัว ต้นใหญ่โพดใหญ่เบิ่มเหลือ ป๊าดต้นไม้ใหญ่พี่น้องเนาะ นี่ต้นจามจุรีพี่น้อง ต้นจามจุรีใหญ่ๆครับเดี๋ยวนะจ๊ะถ่ายมัน โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง งามคักงามเนี่ย คันวัดใดมีต้นไม้ต้นไหลที่งามคักเนี่ยโอ้ย โพดโพพี่น้องเนาะ สวรรค์ต้นไม้ใหญ่โลดวัดวัดนี้ร่มรื่นดีพี่น้องเนาะ ร่มรื่นร่มเย็น ร่มรื่นร่มเย็น นี่ ไป เดินไปต่อเลยพี่น้อง เดินไปต่อกันเลย เดินไปต่อเลยพี่น้องเนาะร่มเย็นร่มรื่นดี สบายสบาย ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง หาวัดแบบนี้บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเนาะ สวยๆใหญ่แบบนี้บ่ค่อยมีพี่น้องเนาะ อ่าเป็นบุญเป็นของน่าใจอีกตามเคยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับลูกงัวลูกควายพี่น้อง โอ้ย เล่นเนาะกับไอ้ลูกน้องไปพาไปเลี้ยงควายไอ้ตัวเล็ก ไปเลี้ยงควายกับ ลุงไอ้ตัวเล็กไปเลย นี่ครับ ถ่ายกับลูกวัวลูกควายพี่น้องเนาะ นี่ครับ ความสุขของเด็กก็ได้ขี่หลังควายพี่น้องเนาะ นี่ วิวทิวทัศน์ สวยๆงามๆเนาะ เดี๋ยวเราจะอ่านชื่อต้นไม้ต้นมึงเนาะ ต้นไม้ต้นนี้ สารพีทะเลพี่น้องเนาะ นี่ต้นนี้เขาเอิ้นว่าต้นสาสารพีทะเล มีต้นมะขามแน่พี่น้อง มีต้นมะขามมะเขือแน่ ไปพี่น้องไป อืม งามหมดเลยพี่น้องเนาะ ไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อเลย ร่มรื่นร่มเย็น ร่มรื่นร่มเย็น อ่า ลมพัดวีวีวีพี่น้อง วัดไพศาลเนาะพี่น้องเนาะ ประวัติวัดไพศาล ร่มรื่นดีพี่น้องเนาะ นี่เป็นประวัติพัดไพประวัติวัดไพศาลนะพี่น้องเนาะ น่าจะที่อ่านให้พี่น้องได้ฟังกันชื่อวัด วัดโดยทางทางราชการ วัดไผ่สนเดิมชาวบ้านเรียกวัดปลวกแดง สังกัดมหานิกายอยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลปลวกแดงตาสิทธิ์ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับตำแหน่งที่ตั้งวัดครับ เอ่อ โอ้ ยาวอยู่พี่น้องเนาะ อ่าปูชนียวัตถุโบราณวัตถุ พระพุทธลีลา พระพุทธรูปปางลีลาประดิษฐานบนแห่งบนแท่นยกสูงจากพื้น หนึ่งจุดห้า เมตร องค์พระสูง สอง เมตร สร้างโดยมีสวนหย่อม และสระน้ำเป็นบริบริเวณประกอบ ตรงประตูทางเข้าด้านหน้าวัด เป็นปูชนียวัตถุ เป็นที่เคารพสักการะของสาธุชน สร้างสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับผม ผมเกิดยี่สิบสี่นะพี่น้องนะ เออ ถือว่าสร้างมาโดน ตอนนี้ผมเกิดยี่สิบสี่ก็อายุก็สี่สิบสอง โอ้ มันเริ่มเริ่มห้าสิบปีแล้วพี่น้องเนาะ เกือบเกือบห้าสิบปีได้ นะครับเข้ามานั่งเซาเมื่อยกันครับ นี่นั่งเซาเมื่อยให้คนนั่งเซาเมื่อยเย็น มาพี่น้อง ตามนาจะมาเลยครับผม นี่ครับ มีหม่องนั่ง เออ นั่งจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อ นั่งเลาะแล้วก็นั่งเซาเมื่อยกัน นี่ครับ เป็นบริเวณรอบๆวัดของวัดไผ่สนครับพี่น้องวัดไผ่สนอำเภอระยองครับ วัดไผ่สนร่มเย็นสวยงามพี่น้องเนาะเป็นวัดหนึ่งอีกวัดหนึ่งที่น่าเที่ยว พื้นที่กว้างขวาง แต่ว่ากว้างขวางก็มีแต่ต้นไม้หลายพี่น้องเนาะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ระดับประมาณเกือบร้อยปีเป็นร้อยปีแล้วพี่น้องเนาะต้นไม้ใหญ่น่าจะก็ว่าเป็นร้อยปีละเออเพิ่นสร้างมาเป็นห้าสิบกว่าปีแล้วก็ถือว่าตอนนั้นก็ปลูกต้นไม้ก่อนมีต้นไม้ทีหลังมาปลูกเมืองทีหลังนะพี่น้องเนาะอ่าครับผมนี่นะจากไทยพี่น้องมาเลยครับ มาเที่ยวได้นะพี่น้องเนาะ วัดไพศาล ที่ปลวกแดงนะพี่น้องเนาะบ่ไกลบ่ไกลจากอ่าบ่วินจากปากร่วมกันพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวมารับชมนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีบรรยากาศสดใสร่มเย็น จังใดนะจ๊ะก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ตามรอยพระพุทธศาสนาอีกตามเคยนะพี่น้องเนาะ ก็อ่าวัดไพศาลที่อำเภอปลวกแดงนะพี่น้องฮะบ่ไกลจาก บ่วินบ่ไกลจาก ปากรวม อันใดท่านอยู่ใกล้ๆก็ มารับชมมากราบไหว้องค์พระ สาธุสาธุกันครับสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ติดตามนะจ๊ะครับร่ำรวยปังๆเฮงๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ